สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมในวันนี้ วันนี้ผมมาเอ่อ เอ่อมา แนะนำนะฮะ แนะนำเว็บ เว็บหนึ่ง ซึ่งมันเปิดมานานมากแล้ว มันเปิดมาพอๆกับเอ่อ Genesis เลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปเช็คว่า Genesis เปิดมานานเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวจะไปเช็คดูว่ามันเปิดมานานเท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยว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  อันนี้นะครับผมกำลังจะเช็ค Genesis นะครับว่าเปิดมานานเท่าไหร่นะครับ Genesis นะครับ เปิดมาเป็นเว็บ อันดับหนึ่งของโลกนะครับ เว็บ Crowd Mining อันดับหนึ่งของโลก เปิดมาแปดร้อย อ่า แปดร้อยหนึ่งวันนะฮะ แปดร้อยหนึ่งวัน อ่า ผมไม่คิดว่ามันจะเปิดไอ้นี่นะเนี่ย ผมไม่คิดว่ามันจะเปิดนานขนาดนี้นะเนี่ย ไม่ไม่ให้ ผมคิดว่ามันเปิด น่าจะเปิดนานกว่านี้ดิ เออ แต่อันเนี้ยผมมาเช็คดูนะครับ ผมมาเลื่อนหาเว็บที่จะ ลงทุนนะครับ ผมไปเจอเว็บหนึ่งครับ เป็นเว็บที่ไม่โดดเด่นเอาซะเลยนะครับ เว็บนี้นะครับ เปิดมาอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนะครับ เปิดมาฟังไม่ผิดครับ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด วัน ซึ่งเป็นเว็บ HYIP ที่เปิดมานานมากๆ และติด ยี่สิบ อันดับนะครับ อยู่อันดับกลางๆนะครับ ก็จ่ายดียังไง จ่ายดียังไงนะครับ ก็คือ ผมสอนวิธีการสมัครไม่ได้ เพราะว่าการที่มาสมัครกับ เว็บนี้นะครับ มันจะจดจำ ไอ พี หลังจากนั้นอะเนี่ย ผมกด Sync Use เนี่ยอะ มันไม่ไปไหนผม มันมันเข้ามาหน้าเนี่ย ก็คือ เนี่ย ผมจะเข้ารหัสให้ดูนะ ทุกคนก็ไปสมัครเอาเองนะครับ ผมขอโทษด้วยที่มาสอนสมัครไม่ได้ ก็คือเว็บนี้ก็ลงลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่น่าจะ ห้า ดอลลาร์นะครับ นี่นะครับ ผมลงทุนไปอยู่ที่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ยี่สิบห้า ดอลลาร์เท่ากับกี่บาท อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูกัน ยี่สิบห้า ดอลลาร์ก็ประมาณ หนึ่ง ล้านซาโตชิครับ ประมาณ หนึ่ง ล้านซาโตชิเลย นี่ครับ ผมรวมบวกค่าธรรมเนียมธรรมเนียมก็ประมาณสักประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมโอนไปลงทุนนะครับผม ก็คือแบบ ก็เว็บนี้สุดยอดนะฮะ ก็เปิดมานานมาก นานกว่า Genesis อีก เว็บ HYIP อะไรก็ไม่รู้ นานจริงๆ ก็คือเว็บอันดับหนึ่ง เป็นเว็บที่ได้โล่อะไรเงี้ย เว็บอันดับหนึ่งสำหรับเว็บ HYIP เปิดมาแค่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด วันเองนะฮะ แต่สำหรับเว็บนี้นะครับ ผมจะไปอธิบายผลกำไรนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อ่า สมมติว่าท่านจะลงทุนนะครับ ให้ทุกท่านกดมาที่ make deposit นะครับ เหมือนเว็บลงทุนเว็บ HYIP ปกติเลย แต่เว็บนี้นะครับ อ่า โดเมนเขียนว่าไม่ปลอดภัย แต่เขียน แต่นี่ pay paying อย่างนี้ ก็ผมลงแล้วครับ แล้วไปเช็คเว็บอื่นมาแล้ว ก็มั่น มั่นใจได้เลยว่าไม่ ไม่ปิดหนีแน่นอนนะฮะ มีโอกาสน้อยมากที่จะปิดหนีนะครับ ก็คือลงทุนแผนลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับ ก็จะได้กำไรกลับคืนมาอยู่ที่ ห้า ยี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะได้มาวันละ ยี่สิบห้า ก็คือมีระยะ ห้า วันจะคืนทั้งทุนและกำไรมาให้เรานะฮะ แต่ที่ผมลงทุนก็คือผมมั่นใจกับเว็บนี้ อ่า ส่วนหนึ่งนะฮะ ก็คือผมลงทุนอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถามว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ดียังไง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เขาจะ อ่า ยังไงอะ เราจะได้กำไรอยู่ที่ เอ่อ สมมุติว่าผมลงไป ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ผมจะได้กำไรกลับมาบวกทุนก็ประมาณสัก สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ประมาณนี้ครับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ก็คือได้กำไรมาประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นกำไรนะครับ ก็ถือว่าดีมาก ก็เพียง สิบห้า วันก็ได้เกือบคูณสองแล้ว ก็เยอะมากๆนะครับผม ก็แนะนำนะครับ เว็บนี้แนะนำนะครับ ให้สมัครแล้วก็สามารถลงทุนได้นะครับ ก็เว็บเปิดมานานกว่า Genesis อีก <laughs> เว็บ HYIP ที่เปิดมานานนะครับ ก็เขาผมไปดูรายละเอียดมาแล้วว่าเขาไปทำยังไงถึงได้แบบตังมาอะไรพวกนี้ เขาไปทำเกี่ยวกับเว็บเทรดครับ เว็บเทรดที่เขาเว็บที่เขาเทรดนะครับ มันเป็นเว็บที่เอ่อมันจะมีบอทเทรดนะครับ ก็คือบอทเทรดอะยังไงก็ไม่ไม่ขาดทุน คือการใช้บอทเทรดอะสมมุติว่าเราเสียมันจะทบไปอีกสองเท่านะฮะ ทบไปอีก สองจุดห้า เท่านะฮะ แล้วถ้าเกิดเสียอีกมันจะทบไปอีก คือแบบมันจะตั้งไม้หน้าให้มากขึ้นเรื่อยๆ ยังไงเขาก็ไม่เสีย แล้วเขาเอาตังของเราตรงนี้ไปลงทุนนะฮะ ก็สนับสนุนในการเอ่อใช้ลิ้งก์สมัครของ Channel นะครับ ก็ถามว่า เว็บนี้ดังไหม ผมบอกเลยว่ามันเงียบมาก ตั้งแต่หามานะครับ ก็นี่แหละ เจอเนี่ย เป็นชาวญี่ปุ่นหรือจีนนี่แหละ คนเดียวนะครับ เป็นคนเดียวที่ลงอยู่แค่สองคลิปเท่านั้นนะครับ ก็เว็บนี้เปิดมานานมากๆ แต่ไม่รู้ว่าทำไมว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ทำไมมันมันไม่มีใครลงทุนเลยอะ่ะ มันไม่มีใครมันแบบบูมบูมเว็บนี้เลย ทั้งๆที่เปิดมานานมากๆ นานจนแบบน่าตกใจอะ่ะ แบบเกินเว็บ Cloud Mining ที่แบบเป็นอันดับหนึ่งของเราอีก คิดดู ก็ สิบห้า วันนะครับ ได้ทุนได้กำไรนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับ ใครที่อยากกำจัดความเสี่ยง แต่ผมแนะนำให้ลงทุนเยอะๆ เพราะว่าบางทีไปหักกับค่า เอ่อ อะไรอะ ค่า fee อะก็ค่าค่าธรรมเนียมอะค่าธรรมเนียมไปมันอาจจะหมดนะฮะ ก็ลงทุนเยอะๆ เพื่อจะได้ไปลบค่าค่าธรรมเนียมแล้วก็ได้กำไรกลับคืนมานะฮะ และเราสามารถ reinvest ได้นะครับ สมมุติว่าเรามีทุนนะฮะ เรามีเราได้กำไรหรือว่าเราอะไรมา เราสามารถเอาไป reinvest ได้เลยนะครับ ก็กดที่ make deposit นะครับ มันจะมีเอ่อ make deposit นะ อ่า มันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ ขึ้นมาอีก choice หนึ่ง แต่ตอนนี้ผมเพิ่งเริ่มลงทุนวันแรก มันก็เลยยังไม่ปันผลมาให้ผมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมเว็บนี้นะครับ เว็บนี้ก็ถามว่าน่าเชื่อถือไหม ก็อันนี้ผมบอกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเว็บ HYIP แต่ถามว่ามันน่าลงทุนไหม ผมว่าน่าลงทุนที่สุดในตอนนี้เลยสำหรับเว็บ HYIP นะ เว็บ HYIP อื่นผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่เว็บเนี้ยถ้าเกิดลงทุนไว้อะได้ได้ได้เงินแน่นอนนะฮะ แต่ก็ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่กดเข้ามาดูก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอขอบคุณครับ